เบาเดี๋ยวมันจะ
ช่วยกันช่วยกัน เออไอ้ไส้รั่ว
ไหน
ไส้รั่วอุ้ย
โอ้นี่ครับไส้ของเราครับ ตอนนี้เนี่ย โอ้โหหดเรียบร้อยครับ ยิ้มหน่อย วันนี้เราจะมาทำเมนู
โคก็ป๊อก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 
ทำอะไรเป็น
ทำอย่างเงี้ยฮะ
ทำอะไร อันนี้แม่จะลองเอาไข่เทลงไปดูแม่ไม่เคย
เททำไมอ่ะ
แม่จะลองทำ
มันเทไปแล้วมันต้องไปนึ่งก่อน
ฮะ
นี่คนละอย่างกันนะเนี่ย
ก็ไม่แค่ลองทำ
กินไข่ดิบดีกว่า
<laughs> โอ้กินไข่ดิบ
แล้วที่กรอกไปไหนอ่ะที่กลวยที่ซื้อมา
อย่าลืมใส่ช้อนเบกกี้นะ
กล้วยที่ซื้อมาพ่อเอาไว้ไหน
อยู่ตรงเสาไง
แม่บูดใส่ช้อนเบกกี้ไหมอ่ะ
แถวไหนอะ
นู่นอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ดู
ครับก็วันนี้เราจะมาทำเมนู
ใส่เอง
ไส้ อบโอ่งนะครับใช่ไหมพัด
ฮะ
เมนูไส้อบโอ่งใช่ไหม
ใส่เองจับมือกัน
พัดเราจะมาทำเมนูอะไรครับ
จับมือกัน เมนูไก่อบโอ่ง
Okay.
ไส้อบโอ่งไส้หมูอบโอ่ง เชฟกรไปไหนวะเชฟกรอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวเพิ่งรอแม่บอกก่อน
ให้จำรอนะ เพราะมีใครดึงนะ
โอ้ นี่ครับ
ไหนดิ
<laughs> เชฟบรรดานะครับตำจนแบบโอ้โหนี่ครับ
ป้าหนูตีไข่ขึ้นได้ทีนี้ด้วย
แม่จะทำใส่ไข่ไปด้วยเหรอ มันต้องใช้ไข่เยอะกว่านี้
อาทำไม เอามาเขี่ย
เอามาเขี่ยลูกเอาเนี่ยเขี่ยลงไปเนี่ย เนี่ยอย่าไปเล่น เอาตามเรา
ฮะ
ตามเรา
เอาหมู
ตามเนี่ยตามเรา
ใส่น้ำตาลเข้าไป นิดหน่อย
นี่ครับปล่อยให้ทีมงานหมูตุ๋นทำเองนะครับโอ้โห
ป้าดูใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย
เฮ้ยถามแม่ก่อนสิ
ใส่น้ำตาล
จะปรุงเลยอะเหรอ ใส่น้ำตาล1 ช้อนแต่ไม่รู้ช้อนกัน อ่ะ โอ้ยใส่ไข่เลยเหรอสองเลยเหรอพอแล้วลูกพอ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  พอมันจะเป็นไข่หวานแล้วนั่นน่ะ
มันต้องเอาไปต้มนะเนี่ยไข่มันแล้ว10 ลูกมันแล้ว
ไม่ได้ยัง
เออ
แล้วเอาไปต้มก่อน
อ๋อเอาอันนี้แม่จะลองตอกเฉยๆว่ามันทำได้ไหม
โอ้ โหเดี๋ยวมันจิ้ม
โอ้โหมันจะเป็นรสชาติไหนมันรสชาติ
เออเพราะว่ามันจะเป็นไข่เค็มนั่นแหละ
พอก่อน
ไข่เค็มนั่นแหละ
พอก่อน พอก่อนอันนี้ลองแค่อันเดียวนี่
นี่ครับ
มาอันนี้โขลกเสร็จหรือยัง
วันนี้เราจะทำเมนูไข่เค็มนะครับ
วางไว้ก่อนเอาไข่วางไว้
Okay.
โขลกเสร็จยัง โขลกเสร็จแล้วแม่หมักแล้วนะแม่หมักใส่ไส้ กระโดด หอมไหม หอมไหม
<laughs> พัดนมไข่นะครับ
ไม่ใส่อันนี้ยัง
สรุป มันชื่อเมนูอะไรเนี่ยพัด
เมนูอะไรอะเรา
สรุปมันชื่อเมนูอะไรลูก
ไม่ลองแล้วเอาใส่แค่ไส้นี้ก็พอแล้ว
นะครับสรุปมันชื่อเมนูอะไรลูก
เมนูอะไร
เมนูไข่
ไข่
เมนูไข่เค็ม
ไข่อะไร
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ก่อนมาดูพัดทำเมนูไข่เค็มเลย
ก็ขอกินมั่งอันนึง
ยังไม่แข็ง เอาไปแช่ก่อนนี่ลูกไป
กรอกไข่ลูกเดียวไม่พอหรอกต้อง4-5 ลูก ทำเมนูไข่ยัดไส้อะ
อันนี้อะไรขอจับหน่อย
อ๋อแม่ก็ลองแค่
ไส้ไง
ขอจับหน่อยมันยังไม่แห้งพี่ยังไม่ได้แช่ตู้เย็นขอจับก่อนแป๊บนึง
ไส้เดียวไง ถ้าเกิดว่ามันเอาอบแล้วมันไอ้นี่ก็
ขอจับหน่อย
เดี๋ยวค่อยเอามาทำ
มันต้องเอาไปนึ่งก่อนถ้าจะทำไข่ยัดไส้อะ เมื่อก่อนเนาะ
ใส่
ใคร
เมนูไข่ยัดไส้ไง
เอาพี่กรณ์เอาซอสหอยมาเทให้แม่หน่อยเร็วนี่แหละเทใส่ไส้นี่แหละ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
พอ
โอ้
พอแล้ว
พอแล้วลูกพอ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  อ่ะกินเลยลูก
ไม่อยากทำอ่ะ
หนูอยากทำ เอามือลุยเนี่ยฮะ จะลุยกับแม่ไหมน่ะ โอ้โหเอา
เมนูอะไรเนี่ย
ชื่อเมนูอะไรเนี่ยลูก
ยังไม่รู้ชื่อเมนูเลยเนี่ย
ฮะ มันชื่ออะไรเมนูเนี่ยแม่อันนี้คืออะไรอ่ะเออบ่อยมันเป็นไงฮะ
แม่หนูตำเป็นแบบนี้แล้ว แม่หนูตำเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
มันคือไส้อ่อนไส้อ่อน
ไส้อ่อนลูก
แม่หนูตำจนเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
ฮะ เออ
ก็มาเอาฐานนี้มาให้ไปลุงไป
ตำที่ไหน
ฐานเนี้ย
ฮะ
ฐานเนี้ย
ดมดูดิมันหอมยัง
ทำไมไปลุงไป
กินน่ากิน
กินน่ากินนะ น่ากินยัง
ใส่มือตอนเมื่อกี้
เอาไข่ห
เอาซอสเทให้แม่หน่อยเลย
มักไข่เหรอ
ฮะเนี่ยเหรอ
เอาให้แม่หน่อย
เนี่ยเหรอ
พอใส่หน่อยนึง
โอ้โหมันจะไม่เค็มด้วยเนี่ย
พอ พอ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 
<laughs>
มันจะกินได้ไหมวะเนี่ย
เออ
ฮะ แม่ขอพวงหนึ่งนะแม่จะลองเอาไข่ใส่ลงไปในดูแล้วให้ป้าเอาอบโอ่งดู ดูที่ว่ามันทำได้ไหมล่ะว้ายไม่ต้องไม่ใส่เข้าไปในไส้ลูก
นั่นเลยพี่
นะอาทีนี้พี่อันดาตักใส่นะเดี๋ยวพี่อันดาที่ใส่โจกใส่กลวย
เองไม่
พี่อันดาเป็นคนถือไง ตับนี่เดี๋ยวแม่ใส่กันเดี๋ยวแม่ใส่ในกล้วยก่อน
กล้วยใส่กล้วยใส่เอากล้วยใส่ จะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
จะเป็นยังไงไม่ก็ลองดู
มาดูนะครับท่านผู้ชมเมนูนี้คิดชื่อเมนูไม่ได้เลยครับ
ก็ลองดูเอาเมนู เมนูมั่วๆเนี่ยเอาพี่นาจับไว้
เทใส่เลยเอาชามเทใส่เลย
ทำเทได้ปะ
ยกชามเทเลยลูก
เอาเบาๆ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 ช่วยกันช่วยกัน
เอาเบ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 าเดี๋ยวมันจะ
โอ้ยไส้รั่ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไหน
ไส้รั่วอุ้ย
เออมันต้องเอาที่มีรั่วต้องไปใส่น้ำดูก่อน
Okay.
โอ้เอา
เอา เอาเอา
เละ
แล้วไส้หมูอ่อนแล้วไส้หมูอ่อนจะอบโอ่งไหม
อบโอ่งเลยลูก
อบดิ
ดูดิพี่
เนี่ยตอนนี้มันไส้เละแล้วเนี่ยดูดิ
Okay.
ไส้เละอยู่นี่สองคนนี่ ทำอะไรวะเนี่ย โอ้มันจะเป็นเมนูแบบไหน
โอ้โหเมนูอะไรครับเนี่ยไส้เละเลยครับ
งั้นเรามัน หนูเอาถาดมาทำไมอ่ะ
ก็ป๋าบอกว่าให้ทำ
เอาวางเอาวางเอา
มาบอกป้าเอาตะขอมาเกี่ยวดูดิเหรอ ใส่ดูดิ เฮ้ยพี่เดี๋ยว
เอาทางแหลมดิ
ทางนี้สิลูก
ไส้หมูอ่อน
โอ้โหนี่ครับ
ไส้หมูอ่อนมาไข่ใส่
เอาปะ เอามา ทอง
แม่อยากทำมั่งอ่ะ
ไปไส้หมูอ่อนอ้าวได้เอาพี่อันดาถือพวงนี้ไว้เดี๋ยวให้พี่น้องพัด
ไส้หมูอ่อนมาไข่อบโอ่งนะ
โอ้
ป๋า
เอาอย่างเงี้ยเลยเหรอพ่อ
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน
มันน่า จะเอากลางอย่างนี้นะ มันน่าจะเอากลางอย่างนี้นะ
เอาวางไว้ดิ
ไปเอามาอีกพวงหนึ่งดิ เนี่ยตะขอใครเอาตะขอป้าไปเล่นหมดเนี่ย
หนูไม่ได้เอาไปเล่น
ว่าจะเอาใส่โคกไว้ทำไม
เอาใส่ไว้นั้นนะลูก
วางไว้เนี่ย วางไว้นี่นะคะ
แม่หนูทำเอง
ทีนี้น้องพัดทำเดี๋ยว
มันอบมันไม่ต้องไปกลางหรอกอบอุณหภูมิมันอยู่ในนี้มันก็เท่ากันหมดแหละ
เดี๋ยวแม่จับก่อนสิลูกเดี๋ยว
ตอนเราขอป่าอันนี้มันหายไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ยเจ็บหน้าแม่อีกแล้ว เดี๋ยวทีนี้น้องพัดเกาะ เดี๋ยวลูก อันนี้มัน
พัดตะขอนี่มันหายไหนหมด
ตะขอนี่หายไปไหน พัดครับ ป้าถามว่าตะขอนี่หายไปไหน
เรียนอยู่ไหนไปเอามาไป
อยู่ตะกร้าของเล่นหนูหรือเปล่าตะกร้าใหญ่ไปดูดิไปเร็ว
ไปเอามาไป เอามาเร็ว โอ้โห
โอ้ตายละ
พัดทำมาดิ เอาไปเอามา
เอามาไปลูกไปดู
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปทำไม
Okay.
โอ้ยตาย ไปดูกันก่อนเร็วไปดูดิ
ทำให้ดู
ไปเอามาสองอันเร็ว
โอ้ยเต็มหน้าไม่เห็นเลยใช่
เละ เละแน่นอนครับนี่ครับ <laughs> เชฟใหญ่สองคน เอาไปไหน
เอาขี้ ใส่
อย่าเพิ่งอย่าเล่นกันอย่างนั้นดิลูกโอ้มันกันเล่นมาดิลูก
เราต้องเอาขี้ไปใส่ด้วย
ใส่ขี้ใช่ไหมเอาวางไว้นะวางไว้ในนั้นนะมันหลุดออกจากถาดแล้วเห็นไหม
Okay.
ยาวไปตามเอาไปจำ
สรุปเมนูอะไรเนี่ยอย่าไปตำนี่ลูกโอ้โห
เมนูขี้เมนูขี้หมา
เอา
เอาของคุณของเขียวหวาน ไส้ดิบหนูจะกินนะ
อ๋อกินไม่ได้อันสุกร
โอ้ยหนูจะกินนะ
อันดาจะเอาออกมาทำไมล่ะ
นี่
อย่าเอาไปเดี๋ยวมันตก
หนูแช่น้ำ
ดูดิมันจะได้กินเป็นเมนูดีไหมเนี่ยลูกชื่อตกลงชื่อเมนูอะไรเนี่ย
ปลาขี้ปลานูหมึก
พอครับมารังสรรค์เมนูนี่ครับโอ้ครับ
ปลาหมึก
ไม่ปลาไผ่แล้วครับ2 วันติดครับผม
มันปลาหมึกเลยอ่ะ ข้างคาว เย้
นี่ครับ
ข้างคาวมาแล้ว
สนุกครับสองคนนี้
ข้างคาวฟิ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 วย่า
นี่ครับสนุกครับสองคนนี้ครับ
อาจารย์คุณพ่อ
ได้มากี่อันสองอัน นะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวแล้วเดี๋ยวจะเอาไปอบโอ่งเลยครับ ไข่ รั่วไปแล้วครับ
แล้วไปอาบน้ำอาบท่ามา เละอีกแล้วน่ะ เอาทำไมมันเกาะกันอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ ไหนเอาถือไว้ไหนอีกพวงนึงเพียนดาวพวงนึงมา ไหนมาดูดิ
อีกพวงนึงอยู่นี่
เกี่ยวดีเกี่ยวดีเกี่ยวดี
เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยว
เกี่ยวตรงกลางมันไม่ต้องแบหรอกอันเนี้ยคือ
ตรงกลางนี่ลูกนี่
มันไอ อบอะ
ปึ๊บระวังมือนะอ้าว ปึ๊บ ยกไปกี่อันละ เดี๋ยวน้องพัด
แต่ก็ตอนนี้
ทำไมมันหลุดอะลูก เดี๋ยว แต่ละคนโอ้
อันดา อันดา
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
อันโลของอันดาไปเลยน่ะ
นามารวมกันใช่ไหมหนู
เกี่ยวให้
แม่ว่าแม่เกี่ยวให้ดีกว่ามัน
ต้องเกี่ยวเอง
เกี่ยวเองนี่
เมนูอะไรพี่ก่อนอันนี้เมนูอะไร
นี่มันจะเละ
ไส้หมูอ่อนหมักไข่อบโอ่ง
หมักไข่อบโอ่ง เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไส้หมูอ่อนหมักไข่อบโอ่งนะครับเมนูนี้นะครับ
เดี๋ยว
ไส้หมูอ่อนหมักไข่อบโอ่งครับผม
หมักไข่ไก่
มา
นะครับ
อุ้ย ลวดกระแข็ง
ก็เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาอบโอ่งนะครับเดี๋ยวก่อไฟก่อนนะครับผม
เอา
ก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเอาไส้ลงไปเลยครับเอาพัด
ใส่เดี๋ยว
เอาไส้ลงไป
โอ้ ไหนดูดิ
ระวังร้อนนะระวังร้อนนะ
ร้อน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  ร้อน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 จังเลย โอ้มัน
นี่นะครับ
เอาเป็นพวงเงี้ยเลยเหรอลูก ระวังร้อน
เฮ้ยเทน้ำทิ้งเอ้าโอ้โหเละหมดแล้วครับ
เอ้าเททิ้งทำไมอ่ะ
<laughs> เมนูนี้ นะครับปิดฝา ร้อนเปล่าร้อนเปล่าฝา นี่เอานี้จับวางไว้ดิ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมนะครับอีกประมาณ
ป้าทำไมไม่เอาอันนี้ใส่ไปด้วย
ตีไว้ประ มาณชั่วโมงหนึ่ง
วางไว้ก่อน
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเมนู
กินนะ
อะไรนะก่อนเมนูชื่อเมนูอะไรนะ
ฮะ
เมนูอะไรนะ
ไส้หมูอ่อนหมักไข่ไก่ใส่โอ่ง
<laughs> นะครับก็จะดูว่าจะเป็นไง
Okay.
โอ้นี่ครับไส้ของเราครับ ตอนนี้เนี่ย โอ้โหหดเรียบร้อยครับ สุกแล้วนะครับไส้ของเรา ก็อีกประมาณ อีกพักหนึ่งก็จะเอาขึ้นนะครับดูว่ามันหยดเลยครับเนี่ยครับ เนี่ย การรีดมันรีดน้ำออกให้หมดนะมัน ก็เมนูไส้ อบ ไส้หมักสมุนไพรหมักไข่อบโอ่งนะครับ ก่อนตั้งชื่อนะเมนูนี้นะครับดูครับหยดติ๊กๆเลย นี่ครับจากเป็นนมพวงเมื่อเช้า คือหดหมดนะครับเนี่ยน้ำมันอะไรโดนรีดออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเอาอีกไว้อีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว เตรียมเขียงเตรียมมีดมาหั่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมนะครับมาชมกันนะครับว่าเมนูไส้ อบ ไส้หมักไข่สมุนไพรอบโอ่งนะครับ จะเป็นยังไงครับโอ้เรียกยากนะ
Okay.
มันหยดติ๊กๆเลยครับ ผมเดี๋ยว มารอชมนะผม น้ำจิ้ม รสเด็ดครับผม ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเอา นี่ครับ เอา ไส้นะครับ ไส้อบนะครับเอาขึ้นแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็ ตกเรียบร้อยนะครับ ครับก่อนเป็นไงครับนี่ครับเมนู ดูว่าสีสัน ไง
ไส้หมูไส้หนูอ่อน
ก่อนลอง ไส้หมูอ่อน
หมักไข่อบโอ่ง
ลองชิมดิลูก มันแห้งหมดแล้วนี่ครับดูว่า
ร้อนไหม
ไม่ค่อยร้อนแล้วลูก
นี่จิ้มน้ำปลา
ไงลูก พัด กินเลยกินเลยเดี๋ยว นี่เอาชิ้นเล็กไป นี่น้ำจิ้ม
นี่ชิมเลย
จิ้ม เป็นไง
เคี้ยว ดึงไม่ออก
เอาชิ้นเล็กเลย
แข็ง
เป็นไงก่อน นะชิมครับ อือหือ
อร่อย
อร่อยแล้ว ก่อนอร่อยไหม
อร่อย
ใครใส่ไข่คนใส่ไข่
ฮะ
ใครคนใส่ไข่อันดา
พัด
เนาะ
แล้วก็นะ
ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับไส้อบโอ่งนะครับเมนูของเรานะครับ
ยืดจัง ยืดจัง
นี่ครับ
ใครบอกว่ายืดเค็ม
จืดเอาเค็มๆเลยเหรอ จิ้มนะ ถือว่าผ่านครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตกิน ต่อมา หั่นกินก่อนนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ผมด้วยนะครับกดแล้วก็ไปดูกันเลย เย้